กลับมาพบกับเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมโดยใหญ่ลำนารายและในเทปนี้ครับเนื้อตัวก่อนเกมในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 39 ประจำวันเสาร์ที่ 24 มกราคมนี้ถ่ายทอดสดในทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ คู่นำในรายการครับ muaythai ในพิกัดรุ่นแบนตัมเวทไม่เกิน 145 ปอนด์แคล้วคลาดกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยถอนนะครับแลมโบ้เล็ก ฉออัจจรบุญมา 144.8 นะครับค่าน้ำก็ 1.0049 นะครับ ในขณะที่อับดุลลาไดยาคาเยฟมา 144.2 ครับค่าน้ำ 1.0140 นะครับ วันนี้เคยประกบมาแล้วทีหนึ่งปรากฏว่าไดยาคาเยฟครับเป็นฝ่ายถอน เพราะว่าเจ็บมือครับถอนวันชกเลยทีเดียวนะครับแลมโบ้เล็กครับปัจจุบันอายุ 22 ปีสูง 173 เซนติเมตรไฟล่าสุดเอาชนะน็อกนักชกรัสเซียครับดิมิทรีคอปตุนในยกที่ 2 ในขณะที่ไดยาคาเยฟครับอายุ 23 ปีสูง 179 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการเอาชนะน็อกนนทชัยจิตเมืองนนท์เพียงแค่ยกแรกครับวันนี้วันชั่งน้ำหนักต่างฝ่ายต่างมาชั่งครั้งเดียวผ่านเลยนะครับเรียกว่าเตรียมร่างกายเตรียมสภาพมาดีมากๆนะครับผ่านแบบไม่มีปัญหานะครับ วิเคราะห์สไตล์การชกของทั้งคู่นะครับแลมโบ้เล็กครับมีจุดแข็งคือตั้งแต่ย้ายไปซ้อมอยู่ที่ค่ายซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ครับแลมโบ้เล็กมีการพัฒนาเรื่องความนิ่งและจังหวะฝีมือดีขึ้นมากครับอาวุธมีความหลากหลายทั้งลูกเตะซ้ายที่รุนแรงครับหมัดฮุกที่แม่นยำและศอกที่คมกริบนะครับ ความได้เปรียบของแลมโบ้เล็กครับคือมีความรวดเร็วและชั้นเชิง muaythai ที่ครบเครื่องกว่ารวมถึงได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ในฐานะเจ้าบ้านครับ ส่วนคู่ชกครับอับดุลลาไดยาคาเยฟนะครับจุดแข็งครับเจ้าของฉายา Smash Boy ครับมีพลังหมัดที่หนักหน่วงมากเพิ่งสร้างสถิตินะครับน็อกเร็วที่สุดในวัน muaythai เพียงแค่ 24 วินาทีครับด้วยการเอาชนะน็อกนนทชัยนะครับสไตล์การชกเน้นเดินบทขยี้ด้วยหมัดชุดครับและมีลูกเตะกลับหลังหรือท่าแปลกๆที่คาดเดายากครับก็เป็นเรียกว่าสไตล์ของมวยรัสเซียนะครับมีท่ายากเหมือนกันนะครับ ความได้เปรียบครับคงเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งของสภาพร่างกายครับพลังการปิดบัญชีนะครับที่ทำได้ทุกวินาทีหากคู่ต่อสู้พลาดเพียงแค่นิดเดียวนะครับ ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตามองครับนี่เป็นการเจอกันระหว่างความหลากหลายกับพลังกำปั้นซึ่งถ้าหากแลมโบ้เล็กใช้แข้งซ้ายสกัดการบุกครับและไม่แลกหมัดในระยะอันตรายอาจจะทำให้ดาราคาเยฟครับชกได้ยากขึ้น เอาเป็นว่าต้นๆครับถ้าดาราคาเยฟครับกดทางด้านแลมโบ้เล็กหล่นก็กินไปครับแต่ถ้ากดไม่ลงครับก็น่าจะโดนทางด้านโบ้เล็กครับเตะเถิดเทิงได้เหมือนกันนะครับ ต่อกันที่คู่รองในรายการครับ muaythai ในพิกัดรุ่นฟลายเวทไม่เกิน 135 ปอนด์ครับก้องธรณีส.สมหมายมา 134.4 นะครับค่าน้ำ 1.0107 นะครับ ในขณะที่คู่ต่อสู้ครับอัสซาดูลา อิมากาซาลีเยฟครับมา 133.8 ครับค่าน้ำ 1.0116 ครับ ก้องธรณีปัจจุบันอายุ 29 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการแพ้คะแนนให้กับอัสลามจอนออดิคอฟ ส่วนอัสซาดูลา อิมากาซาลีเยฟนะครับปัจจุบันอายุ 22 ปีสูง 180 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกทางด้านพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เพียงแค่ยกแรกจนถึงตอนนี้นี่ต้องบอกเลยครับว่าอัสซาดูลา อิมากาซาลีเยฟครับชนะติดต่อกันมาแล้ว 6 ไฟรวด วิเคราะห์สไตล์การชกครับก้องธรณีนะครับมีจุดแข็งเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายหมัดซ้ายแม่นยำมีศอกที่หวังผลได้เสมอนะครับสถานการณ์ปัจจุบันก็ต้องยอมรับครับว่าก้องธรณีค่อนข้างที่จะหลังพิงฝาเพราะว่าแพ้ติดต่อกันมาแล้ว2ไฟครับนั่นก็คือแพ้ให้กับน้องโอและก็อัสลามจอน ไฟนี้ครับก้องธรณีคงต้องปรับสไตล์การชกให้ดุดันและรัดกุมมากกว่าเดิมเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงและรักษาอันดับในแรงกิ้งให้ได้ครับในขณะที่อิมากาซาลีเยฟนะครับมีจุดแข็งเป็นนักชกที่อันตรายมากครับมีความสดความยาวได้เปรียบครับหมัดหนักออกอาวุธต่อเนื่อง และก็ฟอร์มล่าสุดเพิ่งโชว์ฟอร์มโหดครับเอาชนะน็อกพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์มาได้เพียงแค่ยกแรกความมั่นใจเกินร้อยครับและตั้งเป้าครับจะใช้ก้องธรณีครับเป็นบันได ขยับขึ้นสู่โอกาสในการชิงแชมป์โลก ประเด็นที่ต้องจับตาสำหรับมวยคู่นี้นะครับบทเรียนจากไฟอัสลามจอนซึ่งในไฟที่ก้องธรณีแพ้ให้กับอัสลามจอนครับเจ้าตัวมีปัญหาเรื่องการป้องกันตัวจากหมัดชุดที่รวดเร็ว ซึ่งอัสดุลาดูเหมือนว่าจะเป็นมวยที่ประเภทนั้นเหมือนกันนะถ้าก้องธรณียังแก้โจทย์เรื่องความเร็วไม่ได้มีโอกาสที่จะจบแบบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยมีสูงเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันครับความกระหายในชัยชนะก้องธรณีในไฟนี้ครับซ้อมหนักเป็นพิเศษ เพราะว่าเจ้าตัวจะแพ้ไม่ได้นะครับ และการเปลี่ยนสถานที่ฟิตซ้อมครับมาเป็นชู muaythai ครับดูน่าสนใจครับว่าดาเนียลกิลเลนเบิร์ตครับโค้ช ประจำค่ายครับจะสามารถเค้นศักยภาพของก้องธรณีออกมาได้มากน้อยแค่ไหนคู่นี้เป็นการเจอกันครับระหว่างมวยสดปะทะมวยเก๋าหนีตายครับสดมาแรงปะทะเก๋าหนีตายนะครับ ก้องธรณีต้องใช้แข้งซ้ายสกัดจังหวะการเดินของอัสดุลาไม่เข้าถึงตัวได้ง่ายครับหากชิงจังหวะออกก่อนได้ก้องธรณีก็อาจจะคุมเกมคุมความได้เปรียบได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าฟันธงตามฟอร์มครับก้องธรณีมีโอกาสแพ้สูงก็จริงครับยกเว้นเจ้าตัวครับจะทิ้งความผิดพลาดที่เคยมีมาในไฟที่แล้วกัดฟันเดินไล่บทสาดแข้งผสมกับการออกอาวุธในระยะใกล้อย่างเข่าหรือศอก โอกาสที่จะหักปากกาเซียนครับแล้วกลับกลายมาเป็น flyweight hope คนเดิมก็มีอยู่ไม่น้อยครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งก้องธรณีและก็ทางด้านแลมโบ้เล็กด้วยนะครับ ส่วนผลการชั่งน้ำหนักของคู่อื่นครับ MMA ในรุ่นเวลเตอร์เวทพิกัดไม่เกิน 185 ปอนด์ครับ อีซิฟิติเคฟูครับนักชกออสเตรเลียชื่อสายฟิจินะครับมา 183.8 ครับคู่ต่อสู้ชาวอเมริกันครับเชนแมนมา 183.8 เท่ากันนะครับ MMA หญิงในรุ่นอะตอมเวทครับพิกัดไม่เกิน 115 ปอนด์ชิฮิโร่ซาวาดะครับมา 114.6 ครับจากญี่ปุ่นนะครับเจอกับนาตาลีซานเซโดสาวอเมริกันครับมา 114.8 ครับ คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทพิกัดไม่เกิน 155 ปอนด์ครับบังเซียครับโมฮัมหมัดเซียซาลานีมา 153.8 นะครับจากอิหร่านเจอกับคู่ต่อสู้จากบราซิลครับเปโดดันตัสมา 160.8 ครับ คู่นี้หนุ่มบราซิลนะครับเปโดดันตัสครับทำน้ำหนักไม่ได้ตามพิกัดที่กำหนดไว้ในรุ่นเฟเธอร์เวทครับต้องยินยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้กับบังเซียครับและทั้งคู่ก็เห็นพ้องครับที่จะดำเนินการแข่งขันต่อไป grappling ปล้ำจับล็อกหญิงในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกิน 145 ปอนด์เฮเลนาเคฟว่าสาวอเมริกันนะครับสาวดาวรุ่งชาวอเมริกันนะครับมา 161.6 ครับในขณะที่คู่ต่อสู้ชาวอเมริกันเช่นกันครับเทสยาโนเอลานีอาโรมา 137.8 ครับวันนี้ปรากฏว่าเฮเลนาครับไม่สามารถทำน้ำหนักได้ตามพิกัดรุ่นแบนตัมเวทครับจึงต้องมีการเจรจากับเทสยาโนเอลานีอาโลครับเพื่อปรับการแข่งขันเป็นแบบ openweight ไม่จำกัดน้ำหนักครับทั้งคู่ยังเห็นพ้องต้องกันครับว่าจะดำเนินการแข่งขันต่อไปทั้งนี้ตามกติกาปล้ำจับล็อกครับนักกีฬาสามารถแข่งขันกันได้แม้ว่าจะมีน้ำหนักต่างกันมากก็ตามนะครับโดยคู่นี้น้ำหนักต่างกันครับราวๆ24 ปอนด์เลยทีเดียว MMA ในรุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกิน 125 ปอนด์ครับโบคังมาซันเยนจากแอฟริกาใต้มา 123.6 ครับในขณะที่คู่ต่อสู้จากญี่ปุ่นครับเลียวเฮอิคุโรซาวะมา 124.4 ครับ muaythai ในพิกัดรุ่นเฟเธอร์เวทไม่เกิน 155 ปอนด์วลาดิเมียร์คุสมินจากรัสเซียมา 146.4 ส่วนคู่ต่อสู้จากอิรักครับโมฮานาดบาตบุติมา 146.4 เท่ากันนะครับ และคู่แรกครับเป็น MMA ในพิกัดรุ่นแบนตัมเวทไม่เกิน 145 ปอนด์ครับคาร์โลบูมิอันนังครับจากฟิลิปปินส์มา 145 ปอนด์พอดีพิกัดครับเจอกับคู่ต่อสู้จากบราซิลครับมาร์กอสออเรดิโอมา 114.8 ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมโดยผมครับใหญ่ลำนารายณ์ประจำวันเสาร์ที่ 24 มกราคมนี้ในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 39 ครับ และถ้าชอบในคอนเทนต์ของเรามวยเด็ดสังเวียนเดือด สามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ สวัสดีครับ